Toyota Veloz ป้ายแดง ไม่ใช่ Vios นะทุกท่าน รถคันนี้เป็น SUV กึ่งกึ่งแวนสวยมากครับ เป็นรถป้ายแดงออกโชว์รูมมาใหม่ๆ รถคันนี้จองมาตั้งแต่ยังไม่ได้ออกรถ จองล่วงหน้ามาเป็นเดือนต้องขอบพระคุณมาก และเป็นวิธีการที่ถูกต้องครับ ท่านใดที่จะมีฤกษ์ออกรถท่านสามารถ Booking Asia car spa ไว้รองรับกับรถที่ท่านต้องการใช้ในวันฤกษ์ดีได้เลย Toyota Veloz คันนี้เคลือบกราฟีน กราฟีนเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุดในโลก ที่มีผลลัพธ์การวิจัยมากมายที่ผมและครอบครัวอู่เอเชียที่ทำสีรถมา 50 ปีเนี่ยไว้วางใจครับแลกเกอร์โรงงานที่เขาทำมาดีระดับหนึ่งแล้ว หากได้เคลือบทับกราฟีนไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะช่วย protection ไม่ให้เนื้อแลกเกอร์มันเหลือง อู่ผมพ่นสีรถยนต์มาเป็นหมื่นๆแสนๆคันนี่ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ เราทำงานมาแล้ว 50 ปี คู่ชาวเชียงราย ถ้านึกไม่ออกท่านเอาพลาสติกไปตากแดดไว้นานๆครับ เหมือนกันครับ ทั้งเหลืองทั้งขุ่นทั้งมัว เช็ดผ้าแห้งหน่อยก็จะเป็นรอยขนแมวเกิดอะไรขึ้นมาต่างๆมากมาย กราฟีนก็จะไปหุ้มไว้แบบนี้ ช่วยลดรอยไม่ให้แลกเกอร์ออกซิเดชันกับอากาศ มันก็จะยืดอายุการใช้งานสีของท่านให้มันเงางามแบบนี้ไปนานๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่มีสารใดที่ดีที่สุดในโลกอย่างที่ผมว่าแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเคลือบได้เลย กว่าจะได้ความเงางามแต่ละคันนี่ผมทำงาน 8 ชั่วโมงเต็มนะครับ รถ 1 คันไม่ว่าจะป้ายเหลือง ป้ายแดง ป้ายขาว ผมขอเวลา 8 ชั่วโมงเต็ม 1 วัน ขจัดทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาติดมาจากสีโรงงาน ซึ่งแน่นอนครับพ่นจากโรงงานแล้วไม่มาถึงมือท่านวันแรก ก็จอดไว้โชว์รูมที่นั่นที่นี่ก็เกิดรอยฮาโลแกรมเช็ดด้วยผ้าแห้ง เป็นปกติครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมท่านส่องรถป้ายแดงที่ท่านซื้อมาใหม่ๆ มันก็จะเกิดรอยแบบที่ผม insert ให้ดูเกิดรอยฮาโลแกรมเกิดรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆครับ ท่านใดไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรใช้งานไปเลย แต่ท่านใดที่ซีเรียสแบบผมซื้อรถใหม่ๆ มาทั้งทีเนี่ยมันต้องเงาต้องฉ่ำต้องสะอาดดูแลง่าย แบบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมดูแลท่านแบบลูกค้า VIP มาเข้าใช้บริการแล้วก็มีstoryboard ให้ท่านได้ดูหลังจากส่งงานแล้ว แบบนี้ทุกคันแล้วก็ท่านต้อง save คลิปเก็บไว้ ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านท่านมาจากคลิปที่ผมประชาสัมพันธ์ท่านดังนั้น ท่านต้อง save คลิปนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก หน้าโปรไฟล์ท่านก็ได้แชร์ต่อก็ได้ เพราะเราจะดูแลรถท่านอีก 7 ปีครับ ไม่ใช่คำพูดปากเปล่า แต่นี่คือผ่านบัตร Serial Number บัตรแข็งที่จะบันทึกท่านอยู่ใน Data ระบบ และตามรับประกัน ใครอยากได้รถเงางามๆแบบนี้มาเจอผมที่ Asia car spa ทั้งสาขาเชียงใหม่และก็เชียงราย พร้อมให้บริการทุกท่านแบบ Luxury Premium นะครับ